ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในคลาสของ a w e s นะครับ Artist Academy นะครับซึ่งห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่มีนักเรียนมาอยู่กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแฟนทีวีไฮโซมากเลยอ่ะอย่างกับเราอยู่ในสมัยเอโดะ
世界なんてわからなくたってワクワクしたい。
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอีกจุดหนึ่งมีบ่อน้ำร้อนใช่ไหม
ค่ะเขาเอาบ่อน้ำร้อนเอาไว้ต้มไข่อะค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครได้กินไข่ ดำเนี่ยก็จะอายุยืนไปอีก7 ปี
ใช่ค่ะฟองหนึ่ง7 ปีค่ะ
โอเคเลยอย่างงั้นกินสัก3 ฟอง
วันนี้นะคะแฟนพาเที่ยวสุพามาเที่ยวที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ มีแบบว่าผักไทยเนี่ยทุกอย่างปลูกที่นี่หมดเลยว่างั้นเถอะผักที่มาเหมือนของไทย original ไทยแท้ๆกับ Made in Australia อันนี้นะก็จะเป็นแบบว่าโซนผักสดนะคะทุกอย่างก็จะแบบคูณ2ของไทยอ่ะ ถึงแล้วบอนไดบีชนะคะเป็นชายหาดที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะในซิดนีย์ออสเตรเลียแดดที่เนี่ยแรงมากๆนะขอบอกที่ออสเตรเลียเนี่ยสถิติของคนที่เป็นมะเร็งผิวหนังอ่ะอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับก็มีร้านอาหารชายทะเลอร่อยมากชื่อร้านว่างาจิม
岸上一幅画，岸上一首歌，
คนนี้เป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่มาเก๊า
充满希世界的朋友一起来，澳门来做客。
สวัสดีค่ะ Guten Morgen ตอนนี้นะสุยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้นะคะสุยกำลังจะขึ้นรถไฟสายที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะนั่นก็คือ Bernina Express นะคะสองฝั่งเนี่ยเราก็จะเห็นธารน้ำแข็งนะคะแล้วก็เทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะเนี่ยตลอดทั้งปีเลย อันนี้นะคะก็คืออนุสาวรีย์นะคะชาลีแชปลินนะคะเป็นรูปแบบว่าขนาดเท่าตัวเราเลยเห็นไหมล่ะเขาใช้เกียรติชาลีแชปลินมากๆเลยนะคะ แฟนทีวีเย้
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าวันไหนออกมาปุ๊บแล้วเราเห็นเนี่ยรถบรรทุกศพเนี่ยแสดงว่าวันนั้นจะเฮงสำหรับคนฮ่องกงเขาเชื่อเฮงทั้งวัน แฮมเบอร์เกอร์ยอดฮิตของคนจีนคนฮ่องกงนะครับเอาไว้มาสู้กับแมคโดนัลล์โดยเฉพาะเขาบอกอร่อยมาก รถขายไอศครีมคันนี้เขาบอกว่าเติบโตมาพร้อมกับคนฮ่องกงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วขายดีมากเลยสงสัยว่าต่อคิวยาวมากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้นะคะสุดกับคุณเบนก็อยู่ที่หน้าพระราชวัง
ฮวาซองแฮกุงค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายหนังเรื่องแดจังกึมเนี่ยมากที่สุดเลยถึง 70% เลยด้วยกัน
ใช่ค่ะ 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 ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยนะคะ ก็ตามรอยซีรีส์แดจังกึมนี่แหละค่ะ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
อันนี้ก็มาตามรอยโกนมือของน้องหนูนานะคะเดี๋ยวดูที่ว่าของน้องเขาอันไหนแต่ว่าคาดว่านะหาไม่เจอแน่นอนเพราะดูจากโอ้โห รักมาก อันนี้รักมาก
คันเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้
แฟนทีวี
ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่
เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางนะครับเข้ามาอยู่ที่สิงคโปร์ฟลายเออร์บนกระป๋องยักษ์นะครับที่เราจะเห็นนะครับความสวยงามของสิงคโปร์เนี่ย360 องศาเลยนะครับใช้เวลาที่เราจะอยู่บนนี้นะครับเป็นวงกลมนะครับประมาณสัก40 นาที ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมแห่งความสุขบนเกาะเซนโตซาข้างในนะครับจะมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเครื่องเล่นตัวใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 4D เอยหรือว่าจะเป็น Transformer
ทำตัวอ่อนแอทำให้เขาแแค่เราหน่อย ให้ดูว่าเขาเป็นเจน t l e m แมนที่คอยปกป้องนิดนึง ใครหน้าตาดีผ่านมาก็ทำมองหน่อย อยากให้แสดงความเป็นเจ้าของ
ก็อย่างว่าที่เหลือนะคะ เหลือแค่เนี้ยก็เพราะว่าเกิดจากไฟไหม้ คนที่มาที่มาเก๊าเนี่ยจะต้องมาสถานที่แห่งนี้ ถ้าไม่มาตรงนี้ มาไม่ถึงค่ะ
ก็พอจะดูก็พอจะรู้ใครสำคัญ ไม่ต้องเกรงใจไม่
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่หมู่บ้านวัฒนธรรมนองปิงนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลา 5.7 กิโลเมตรค่ะ ก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะเขาบอกว่ามีพระใหญ่นะคะ ที่เราจะต้องไปนมัสการ ขาลงก็จะมีต้นโพสารพัดนึกที่เราสามารถขอพรได้นะคะ วันนี้นะคะสุอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะว่าอากาศเนี่ยมันหนาวมาก ในแต่ละวันเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการเปิดให้ขึ้นภูเขาฟูจิเนี่ยเป็นขั้นๆไป แต่ว่าวันนี้มันได้แค่ขั้นที่ 4ตอนนี้สุขภาพคุณผู้ชมมาอยู่ที่ center point ของโตเกียวเลยก็ว่าได้ ก็คือ Sky Tree ค่ะ มันมีความสูงทั้งหมดกี่ชั้นคะ
มี 2 ชั้นค่ะชั้นแรกขึ้นไปได้ที่ชั้น
สองอ่าฮะ
350 เมตร
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งขึ้นลิฟต์ต่อไปอีกที่ 450 เมตร
ทุกๆเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอนไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ ฝันสวยๆที่มีกันฝันของฉันที่มีเธอจะเท่าไรก็ไม่พอ ก็คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อยทัน